สนับสนุนโดย
กลับมาคุยกันต่อในช่วงสุดท้ายแล้วนะครับท่านผู้ชมครับผมถามพี่ปอนบ้างว่าเราเนี่ยมีพื้นฐานทางด้านการค้าขายมาก่อนแต่พอมาทำธุรกิจกิฟฟารีนเนี่ยวิธีการสร้างยอดหมายความว่าสร้างรายได้
ค่ะ
จากธุรกิจนี้พี่ปอนทำยังไงครับ
ค่ะ ก็เราไปประชุมคนเดียว
ครับ
วันพุธก็มาคนเดียว วันอาทิตย์ ถ้าถ้ามาวันเสาร์ก็จะมาคนเดียวอีกไม่ได้แล้ว
ครับ
เราคิดว่าโอ้มันต้องขาดทุนแน่ๆเลยต้องหาเพื่อนมาด้วย
ครับ
ทีนี้ก็ชวนคนขึ้นรถไปทีละสี่คนห้าคน
อ่า
ไปเบิงน้ำข่อยสะกอน
อืม
ไปเบิงสะกอนว่ามันดีหรือว่าดีนะแม่อาจารย์
ครับ
ก็ชวนคนนั้นไปคนนี้ไปเขาก็ไป คือเราเป็นประธานกลุ่มแม่บ้านเขาก็ไปกับเราอยู่แล้วนะอาจารย์เขาก็ไป
ครับครับ
ไปแล้วเขาก็อยากได้ปุ๋ย เขาก็อยากมีคนหน้าดำไปก็เขาก็อยากได้ครับ อยากได้กันแดดอยากได้ตัวบำรุงอยากได้ตัวนั้นตัวนี้ สินค้ามันก็มากับคนอาจารย์
ครับ
ค่ะ ถ้าไปแล้วเข้าไปห้องประชุมแล้วเขาก็ต้องสมัครอยู่แล้วอาจารย์
ครับ
ถ้าได้คนเข้าไปมันต้องได้ยอดอยู่แล้ว
อ่า
เขาก็เขาก็ซื้อ ซื้อใครซื้อมันมันก็เต็มรถออกมาอาจารย์
ครับ
ค่ะ
เรียกว่าไปแต่ละไปแต่ละครั้งเนี่ยมีคนไปฟังแต่ปรากฏว่าคนที่ไปฟังเขาก็ชอบด้วยก็ต้องบอกว่าถ้าถ้าสินค้าดี
ก็เป็นอย่างนั้นอยู่เรื่อย ค่ะ ค่ะ เขาก็
ไม่ต้องกังวลเลยมีคนซื้อแน่นอนสำคัญคือคนยังไม่รู้จักจะทำยังไงให้เขารู้จักของดีๆ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และทุกคนต่างซื้อแล้วก็ไม่ได้ซื้อครั้งเดียวด้วยมีไหมครับที่เขาซื้อไปเสร็จแล้วเดือนต่อไปมาซื้ออีก
ค่ะ ซื้อซ้ำค่ะอาจารย์
ครับใช้แล้วชอบ
อาจารย์ ค่ะ อาจารย์จำได้ไหมตอนที่ปุ๋ยที่ฉันบอกว่าปุ๋ยโบโลแคลขาด
ครับ
คือใบค้างเยอะมากอาจารย์ตอนนั้นจนเป็นโกสตาโบโลแคลก็ยังไม่มา
ครับ ครับ
ฉันก็เลยปรึกษากับแม่ทีมว่า ไปเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้ไหมที่บินค้างเนี่ย
อ่า
พอไปเปลี่ยนมันเงินเจ็ดร้อยกว่าบาทอาจารย์กับโบโลแคลกระป๋องนั้นน่ะ
ครับ
มันจะได้หลายอย่างนะอาจารย์ได้ยาสีฟันครีมอาบน้ำน้ำยาอนามัยได้หมดเลยยาสระผมน้ำยาล้างจานพอพอเอาไปเปลี่ยนเป็นเป็นสินค้ามา
ครับ
เอาไปให้คนนั้นคนนั้นคนนั้น แล้วเขาก็จะติดสินค้าอาจารย์
ครับ
ค่ะ ติดติดสินค้าตรงนั้นเลยค่ะ
ครับกลายเป็นว่ามีแฟนพันธุ์แท้
ค่ะ
ของตัวสินค้าที่เราไปแนะนำเป็นประจำเลยนี่ก็เป็นวิธีการสร้างยอดและวิธีการสร้างทีมล่ะครับ
ค่ะ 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 สร้างทีม
พี่ปอนสร้างทีมยังไงเห็นบอกว่าเราเนี่ยต้องใช้หลักการคัดคน
ค่ะ
พี่ปอนคัดคนยังไง
ก็ ชวนเขาเข้าประชุมถ้าใครจะเป็นผู้บริโภคเขาก็จะไม่ไปอีกอาจารย์
ครับ อ่าไปครั้งเดียว
ค่ะ
ครับ
ถ้าถ้าเขา เขาติดที่ประชุมเหมือนเราเราก็ตามคนนั้นเลยอาจารย์
อ๋อ สังเกตง่ายๆใครติดที่ประชุมคนนั้นอยากทำธุรกิจ
ค่ะ ค่ะเขาจะติดที่ประชุมเหมือนเราอาจารย์
แล้วเราก็สร้างเขา ครับ ครับ
ค่ะแนวคิดก็จะไปเหมือนเหมือนกัน
อืม
แล้วเราก็จะลงไปหาเขาตอนตอนตอนเย็นอาจารย์
ครับ
ไปกินข้าวแรงด้วยนะคะอาจารย์ไปกินข้าวแรงด้วยซื้ออะไรไปไปกินแล้วก็ไปคุยกับกับสมมติว่าบ้านนั้นลูกสะใภ้เขาจะไปอยู่บ้านนั้น
อืม ครับ ฮะ
คือเป็นลูกสะใภ้ที่ที่จะมาเป็นลูกทีมเราเราก็จะไปคุยกับแม่ย่าพ่อปู่เขาแฟนเขา
ครับ ครับ
ให้เขาเข้าใจว่างานกิฟฟารีนมันคืออะไร
ครับ
ค่ะให้เขาไปฟังก่อนนะยายเอาลูกให้เขาก่อนเด้อสิมาค่ะอาจารย์
ครับ
มันก็จะได้ใจเขาค่ะอาจารย์
อืม
เขา
หลักง่ายๆเองนะครับ
ค่ะ
มาถึงวันนี้แล้วตั้งแต่ทำกิฟฟารีนเนี่ย กิฟฟารีนได้ให้อะไรกับครอบครัวของพี่ปอนและชีวิตของพี่ปอนบ้างครับ
โอ้ยเยอะแยะมากมายอาจารย์
ครับ
ได้เมื่อก่อนเราเคยมีปมด้อยว่าตัวเองไม่ได้เป็นคุณครู
ครับ
เราไปงานไปที่ไหนเราก็อุ้ยมันรู้สึกว่าเกิดศาสนาว่าจึงจะได้เป็นครูว่าอาจารย์
<laughs> ครับ
พอตอนนี้มันมันมีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีมีงานอะไรเขาก็จะเชิญเราไปอาจารย์เชิญเราไปไปงานงานวันเด็กงานอันนั้นอันนี้เราก็จะได้ไปอยู่เรื่อยๆอาจารย์ไปที่ไหนมันก็จะเป็นสินค้ากลับมาเหมือน
อืม ครับ
ค่ะ
มันเหมือนกับว่าอันดับแรกเลยเนี่ยมันทำให้ความรู้สึกในการใช้ชีวิตเราเนี่ยมันมันมีค่ามากขึ้นใช่ไหมครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ทีนี้ในแง่ของตัวของรายได้
ได้ได้
เมื่อก่อนเคยบ่นบอกว่าโอ้ยทำการค้าเนี่ยเหนื่อยเป็นเหมือนปู่โสมเฝ้าทรัพย์
ค่ะ ค่ะ
นะมีตังค์จริงนะแต่ไม่มีเวลาเลย
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้ทำอะไรที่ที่เป็นส่วนตัวเลย แล้วพอมาทำกิฟฟารีนเป็นไงฮะในแง่ของรายได้
ค่ะ ทำกิฟฟารีนไม่ไม่ไม่ต่ำกว่าห้าหมื่นสักเดือนอาจารย์
อือหือครับ
ค่ะ
และสิ่งที่ต่างจากตอนที่เราทำกิจการส่วนตัวกับทำกิฟฟารีนคืออะไร
มันเหนื่อยอาจารย์ตรงนั้นมันเหนื่อยมากตอนเช้าเราต้องลุกไปซื้อของทุกวันนะอาจารย์
เออ อืมแล้ว
อันนี้เราอยู่ตรงไหนก็ได้
ทำกิฟฟารีนเบากว่าเยอะ
ค่ะไม่ต้องไปซื้อของมากองไว้ที่บ้าน
ครับครับ
ค่ะไม่ต้องซื้อตู้มาใส่ไม่ต้องซื้อตู้แช่ไม่ต้องอะไรเลยอาจารย์
เออ
สบายมีศูนย์อยู่ทุกจังหวัดค่ะอาจารย์
ครับ
ไปไหนมีญาติพี่น้องที่ไหนก็ให้เขาไปซื้อเองแล้วก็ไปซื้อซื้อก็เป็นชื่อเขาประกันก็เขาได้
อืม
ปันผลก็เขาได้อาจารย์
ครับ
เราเป็นโค้ชให้เขาแค่นั้นอาจารย์
เออ เรารู้สึกเลยว่าเป็นเจ้าของกิจการเหมือนกันแต่สบายกว่าเยอะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ รายได้ก็เป็นที่น่าพอใจเห็นว่าได้มีโอกาสไปท่องเที่ยวต่างประเทศ
ค่ะ ค่ะ
กับทางกิฟฟารีนด้วยเป็นไงบ้างฮะ
ค่ะ
ชอบไหมฮะ
ชอบค่ะอาจารย์
ครับ
ถ้าใครได้ไปแล้วก็จะเสพติดอาจารย์อยากไปอีก
ไปที่ไหนฮะ <laughs> ครับครับ
<laughs> ไปจีนฮ่องกงอาจารย์
ครับ
นี้ก็จะไปอีกนี่จะเอาแฟนไปด้วยค่ะอาจารย์
ครับ
ให้รางวัลเขาที่เขาไม่ห้ามเราไงอืมเขาไม่ได้ห้ามเราเขาเขาก็ให้แนวคิด
อืม ครับ
เพราะว่าเขาเป็นรองผอเขาเขาเคยปกครองคนเขาก็ให้แนวคิดเรามา
ครับครับ
อาจารย์
เราก็ทำธุรกิจได้ด้วยความสบายใจนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
วันนี้แรงบันดาลใจในการใช้ชีวิต ทุกๆวัน
ค่ะ
เรี่ยวแรงที่อยากจะทำงานอยากจะเดินต่อไปในข้างหน้าเนี่ยแรงบันดาลใจของพี่ปอนอยู่ตรงไหน
แรงบันดาลใจ คือเห็นลูกหลานน้องชายน้องสาวที่ไปทำงานอยู่ อยู่กรุงเทพอาจารย์ คือ ฉันมองไปแล้วว่า มันเห็นหลายๆคนหลายๆครอบครัวอาจารย์ที่กลับมาบ้านแล้ว ก็เอาตู้เย็นเก่าๆกลับมา
อา
เครื่องซักผ้าอะไรเก่าๆกลับมาตัวเองก็แก่อาจารย์กลับมาแล้วเขาไม่จ้างต่ออาจารย์
อา อืม
อยากให้เขาได้เห็น คืออยากให้เขาเห็น เห็นไม้งามตอนขวนยังไม่บิ่นไหมอาจารย์ อยากอยากให้เขาเห็นตอนนั้นค่ะอาจารย์
อืม ครับครับ
อยากให้เขามาเห็นเหมือนเราเห็น
ครับคือเราเราสะท้อนว่าเห็นญาติพี่น้องอายุมากขึ้น
ก็ ค่ะ ค่ะ
พอเขาเลิกจ้างกลับมาที่บ้านก็มีแต่ตู้เย็นเก่าๆเครื่องซักผ้าเก่าๆไม่เห็นมันจะดูมีอะไรที่
ค่ะ ค่ะ
ที่ดูมันดูน่าน่าชื่นชมน่าน่าชื่นใจก็เลยอยากให้เขามามามาสัมผัสแบบเราบ้าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นั้นก็เลยพยายามที่อยากจะแนะนำเขาไป
ค่ะ
นะครับและเป้าหมายต่อไปล่ะครับที่วางไว้ในกิฟฟารีน
เป้าหมาย อยากให้ลูกทีมหลานทีมที่ ที่เราชวนมาอาจารย์ อยากให้เขามีรายได้ เยอะๆทุกคนอย่างต่ำๆต้องให้เป็นพาราไดซ์ค่ะอาจารย์
ครับ ครับครับ
ค่ะ อยากให้เขา
นี่คือเราเราคิดถึงชีวิตเขาไปแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ มันมีความสุขอาจารย์ทำกิฟฟารีน
และ และทีมงานที่อยู่กับเราก็เติบโตมีรายได้ที่ดีกันหลายคนไหมครับ
ค่ะ เริ่มแรกก็หลานสาวลูกชาย
ครับ
ลูกชายคนกลางนี่มา สมัครไว้ให้เลยตั้งแต่อยู่อยู่งานบริษัทอาจารย์
ครับ
พอมาอยู่กาฬสินธุ์เขาก็มาสอบบรรจุเขาก็ได้ มาสอนอยู่สามปี
ครับ
ก็ทำทำธุรกิจกับแม่ไปด้วย เพราะแม่ขับรถไม่เป็นพาแม่ไปนั่นหน่อยไปนี่หน่อย ทีนี้เขาเห็นเราทั้งพูดแผนทั้งทั้งทั้งเขียนแผนทั้งสาธิตสินค้า สงสัยเขาจะสงสารเราหรือไงก็ไม่รู้
ครับ
เขาก็เลยพูดเองอาจารย์ ต่อมาเขาพูดเอง ทุกวันนี้เขาก็พูดแผนตลอดเลยค่ะอยู่อยู่ศูนย์กาฬสินธุ์ที่จัดประชุม
อือฮึ ครับ เรียกว่าเป้าหมายในชีวิตเนี่ยเราวางไว้เพื่อคนอื่นจริงๆเลยนะครับท้ายที่สุดนี้อยากจะขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมครับที่เป็นกำลังใจดูแลให้ความช่วยเหลือเราสนับสนุนจนเราก้าวเข้ามาเป็นนักธุรกิจระดับ
ค่ะ
Paradise แล้วครับ
ค่ะ ก็ อันดับแรกก็พ่อแม่นะคะอาจารย์พ่อแม่ที่
ครับ
ที่เรามีเลือดแม่ค้า
อา
ค่ะเรา ให้ให้กำเนิดเรามาให้มีเลือดแม่ค้าอยู่ในตัวเรา
ครับ
ค่ะ แล้วก็ upline อาจารย์ upline ในในดาบตำรวจสมรพลสมบัติ แล้วก็คุณบุญมีพานพงศ์แล้วก็คุณนวลละอองที่ไม่รู้จักกันเลยมาชวนวันนั้นค่ะอาจารย์
อืม ครับ อืมครับ
ค่ะ แล้วก็ทีมงานที่น่ารักทุกคนค่ะอาจารย์ในทีมงาน
ครับ
ค่ะ แล้วก็น้องๆที่ศูนย์ด้วยค่ะอาจารย์
ครับ
บางทีเราเขียนไม่ออกเขาก็แปลได้อาจารย์เขาเก่งมากค่ะ
เออ ครับดูแลเป็นอย่างดี
ค่ะ ค่ะ
ครับนั่นก็คือเรื่องราวแห่งความประทับใจที่กลายเป็นความสำเร็จจากจุดเริ่มต้นง่ายๆของการใช้สินค้าไม่น่าเชื่อนะครับว่าวันนี้พี่ปอนกลายเป็นคนที่สามารถมีรายได้เกินกว่าครึ่งแสนทุกเดือนแล้วก็ยังสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวของตัวเองได้เป็นอย่างดีด้วยธุรกิจของกิฟฟารีนนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆที่มาแบ่งปันประสบการณ์ดีๆให้เราฟังครับผมและในวันนี้นะครับทางรายการของเราก็มีของที่ระลึกที่จะมอบให้ด้วยนั่นก็คือผลิตภัณฑ์ดีๆจากกิฟฟารีนนั่นเองนะครับวันนี้เวลาของรายการเราหมดลงแล้วครับผมเชื่อว่าท่านผู้ชมคงได้รับแรงบันดาลใจดีๆกลับไปอย่างแน่นอนครั้งหน้าแขกรับเชิญในรายการของเราจะเป็นใครต้องคอยติดตามชมกันนะครับแต่วันนี้ผมพร้อมทั้งพี่ปอน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คงต้องลาทุกท่านไปก่อนแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ